โอเคครับก็เป็นผู้ใหญ่ใจครับ
อ้าวขอเสียงปรบมือนะครับ
ครับขอเสียงปรบมือดังให้กับท่านกิติและ ที่ได้มอบรางวัลให้ครับอ่ะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับ ผู้ที่จะมอบรางวัลนะครับถ้วยชนะเลิศนะครับ ฟุตบอลประเพณีตำรวจภูธรจังหวัดสมุทรปราการครั้งที่ 31 นะครับได้รับเกียรติจากท่าน พลตำรวจโทสุรพลเปรมบุตรนะครับผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1นะครับมอบรางวัลชนะเลิศครับ ครับขออนุญาตกราบเรียนเชิญท่านครับ ครับ ระหว่างนี้กตลสภ.บางพลีมอบอาชีพไปอีก 100,000 บาทครับ
ขอเชิญพร้อมกันเลยครับท่านผู้บัญชาการ นะครับ ท่านกตลของสภ.บางพลี นะครับมอบให้อีก100,000 บาท
เชิญเลยครับเดี๋ยว ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรครับพี่กบครับ